แต่ตัวเองก็คืออยู่ที่ ขอนแก่นแต่ได้มาที่นี่เพราะว่าในเรื่องของศรัทธาในเรื่องของเห็ดหลินจือนะคะธนพรรู้จักนี้ได้ยังไง เพราะว่าธนพรเองมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ประสบอุบัติเหตุนะคะ สามหนนะคะ รู้จักเห็ดหลินจือมานานแล้วนะคะ แต่เราเจอบททดสอบมาเยอะอุบัติเหตุอย่างรุนแรงเลยนะคะ มีถึงขั้นอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สิบสี่วันรอวันตายหรือว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะ แต่ธนพรฟื้นขึ้นมาเชื่อมั่นในเรื่องของเห็ดหลินจือเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ทานเห็ดหลินจือของเรานะคะ ทานตัวแคปซูล นะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตของธนพรดีขึ้น จากเมื่อก่อนนี้น้ำหนักตั้งหกสิบกว่าเลยนะคะ ตอนนี้เหลือสี่สิบห้า ก็มั่นใจขอให้ บอกบุญต่อไปได้เลยนะพี่นะ
ครับ
รับรองธนพรพูดความจริงทุกอย่าง ไม่ได้โกหกใครไม่ได้หลอกลวงใครเลย เพราะว่าอะไรเห็ดหลินจือของเราสองตัวเนี่ยค่ะทำไมเราต้องกินคู่กันนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นตัวบำรุงของร่างกายและฟื้นฟูในร่างกายเรานะคะ ร่างกายเราต้องการอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
เพราะว่าอายุของเราแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะมันก็เสื่อมโทรมไปทุกวันทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คืออายุของเห็ดก็คือ เก้าสิบ วันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ มาผลิตเป็นยา ใช้คำว่ารักษาโรคยังได้เลยนะคะ เพราะว่าจดทะเบียนเป็นยาแผนโบราณใช่ไหมคะ แต่เนี้ยใช้ ขับสารพิษออกจากร่างกายของเรานะคะ เนี่ยช่วยเราหมดเลย ไม่ว่าพี่บอกว่าพี่ไม่ป่วย พี่โกหกหนูได้ แต่พี่โกหกเห็ดหลินจือไม่ได้นะคะ
โกหกร่างกายตัวเองไม่ได้
ใช่ เพราะว่าหลินจือจะเข้าไปสแกนร่างกายของเราออกมาเลยว่า ในร่างกายของเรามีปัญหาอะไร แล้วมันจะขับออกมาทางไหนทางเหงื่ออุจจาระปัสสาวะ แล้วทำให้ร่างกายเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวพรรณเราก็ดีขึ้น นั่นแหละขอให้มั่นใจเลย ถ้าคุณบอกว่าคุณกินแล้วไม่ดีหนูบอกว่าอย่าไปสรรหากินอะไรอีกอีกต่อไปเลย คุณรอวันตายของคุณเลย ถ้าว่าเห็ดหลินจือไม่ดีนะคะ เพราะธนพรเจอมาแล้ว เชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์คือตัวนี้อย่างเดียวเลย เพราะประสบการณ์ตรงนี้ธนพรผ่านมาเยอะ เคสหลายเคสมากมาย ถามสอบถามธนพรได้เลย มีภาพจริงเสียงจริง มีตัวตนเสียงอะไรมีหมด เพราะธนพรอยากบอกบุญ
ครับ
สิ่งที่เราไปนำเสนอ ขอให้เราพกความมั่นใจไปนะคะ ให้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ